โอ้โฮ ควัน อืม
ต้องจิ้มน้ำไหมคะ
อร่อยแล้ว อืม อืม ดูควัน ต้องเป็นซีฟูด <laughs> อันนี้ original ไง ต่อไปป๊าจะกินแล้วนะครับ
ส่วนปลาลงกับบะหมี่ใช่ไหมหนึ่งสองสามโอเค
ป้าชิมได้ไหม
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวชิมครับ ต้องกินบะหมี่ซีฟู้ดก่อนครับ
<laughs> หอย ปลาหมึก บะหมี่
นี่มีกุ้ง ผัดเพิ่งเสร็จเลย อืม รสชาติเขาไม่เหมือนผัดที่เมืองไทยเลยนะ
<laughs>
อืม
ให้ดู
อืม อืม
เค็มมากเลย
เค็มมากเลยเหรอ
อืม จำได้ว่าทำเองก็นาน
อืม อันนี้อร่อยนะ
ผัดกว่ากะหล่ำปีจะเป็นตัว
อันนี้ลองไหมอันนี้ลอง
อร่อยอร่อย
ลองเหรอ ปลาหมึก
อืม
เค็ม
อืม
ทุกอย่างก็เค็มหมดเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไข่ปะ ปลาหมึก หอยอันนี้หอยลูกหอยหอย
อ๋อ
เนี่ยปลาหมึก
จริง เค็มจริง
เค็ม
มันก็คือบะหมี่
บะหมี่ก็ เขานั่งกินตั้งนานเขายังไม่เสร็จเลย
อืม บอกเขาเร็วๆหน่อย
อืมอร่อยมากอ่ะ แต่มันต้องมีอันนี้โรยเยอะๆอ่ะ
หนูแอนที่แม่ชอบใช่ไหม
ปลาหมึกแห้ง
ใช่
สงสัยต้องสั่งเพิ่ม แล้วเรากดไม่เป็น
จะบวกเงิน
อืม
อืม
ลืมไปรับของเนี่ยเขามาส่ง
เออบอกป่านนี้พี่เต้าด่าเดี๋ยวตายไปแล้วไม่สั่ง ของส่ง
เยอะมาก
อืม